ส่งเสริมการสร้างประชาคมเพื่อการดูแลผู้ป่วยจิตเวชในชุมชนโดยมีพระสงฆ์เป็นแกนนำที่โรงพยาบาลจิตเวชนครราชสีมาราชนครินทร์จังหวัดนครราชสีมาครับ ค้นหาแกนนำโดยเน้นพระสงฆ์และองค์กรในชุมชนเพื่อส่งเสริมป้องกันปัญหาสุขภาพจิตประชาชนอย่างต่อเนื่อง เน้นการดูแลแบบองค์รวมทั้ง 4 มิติคือ กาย จิต สังคม และจิตวิญญาณ
งานของจิตเวชชุมชนมันเกิดจากชุมชนที่เขาคิดเองทำเองเขาจะดูแลกันแบบไหนเพราะฉะนั้นสุขภาพจิตชุมชนก็คือคำตอบมันก็อยู่ที่ชุมชนเท่านั้นค่ะ
มีการประชุมปรึกษาหารือกันว่าเราพัฒนาท้องถิ่นของเราน้ำก็ไหลไฟก็สว่างหนทางก็ดีแล้ว ทำไม คนของเราอีกกลุ่มหนึ่งถึงถูกปล่อยทิ้งเอาไว้โดยเฉพาะ ผู้ป่วยทางจิตเวช
โดยจัดตั้งประชาคมหรือชมรมมีวัดเป็นศูนย์กลางในการดูแลและฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ป่วยจิตเวชทำให้ครอบครัวและชุมชนเกิดทัศนคติที่ดีต่อผู้ป่วยจิตเวชมากยิ่งขึ้น
เมื่อก่อนอาการหนักเป็นอาการหนักกว่านี้ครับ ทีนี้ก็รับยาเป็นประจำก็ทุเลาลงครับ อาการที่จะกำเริบมันก็มีน้อย
ก็ต้องขอขอบคุณสรพนะครับที่ ได้ช่วยให้บุคลากรที่อยู่ในองค์กรได้เกิดความภาคภูมิใจว่าได้ทำงานที่ เป็นประโยชน์ต่อสังคม
การนำหลักพระพุทธศาสนามาใช้ในการเยียวยาผู้ป่วยจิตเวชนั้นเกิดจากความเปลี่ยนแปลงของโรงพยาบาลที่จะพัฒนาคุณภาพระบบการให้บริการแก่ผู้ป่วยครับ